กครับสวัสดีนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนนะครับ ผมก็สิพามาเบิ่ง เวลาเตาเผาถ่านแบบบ่มีควันเนาะพี่น้องเพิ่นติดมันเป็นจั่งใดนะครับเนาะ นี่พี่น้อง ผมก็ปล่อยฟืนบ่บ่ด่างใส่แล้วเนาะครับเนาะบ่คุมใส่แล้ว เพิ่นติดเพิ่นก็จะคายแก๊สออกมานะครับ เผาไหม้ตัวของเพิ่นเองนะพี่น้อง ถ้าเพิ่นติดแล้วเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะบ่มีควันจะเป็นเปลวไฟติด ขึ้นมาแบบนี้นะครับเนาะ บ่มีควันรบกวนชาวบ้านเด้อพี่น้อง เรามาเฮ็ดข้างบ้านข้างเรือนเราจั่งซี้ก็ได้เนาะครับเนาะเพราะว่ามันบ่มีควันมีกลิ่น เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนบ้านเรา ขิวเนาะครับเนาะ ถามไผเพิ่นก็ว่าโอ้บ่มีกลิ่นมีหยังนะก็เลย เฮ็ดใส่เนาะครับผม ทดสอบเบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง ขึ้นบักสูงอย่างคักเลยครับผม ตัวนี้ผมเอา ไม้ ตัดไว้สามสี่มื้อนี่แหละครับยังบ่ทันได้แห้งนะครับ มันบ่เต็มเตาปานใดผมก็เลยไปตัดเอาไม้เป็นมาใส่อีก ใช้เวลาโดนเติบอยู่ครับ อั่น มันบ่แม่นไม้แห้งเนาะพี่น้อง ถ้าเป็นไม้แห้งก็แค่ชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงเพิ่นก็ติดแล้วนะครับ ตัวนี้ผมด่างอยู่มื้อหนึ่งนะพี่น้อง แล้วบัดนี้ ค่ำมาเพิ่นก็ยังบ่ติดผมก็เลยปล่อยไว้ ผมเพิ่งมาดัง ไฟใส่ใหม่ช่วง มาแต่ไปรับเด็กน้อยนักเรียนเนาะครับเนาะช่วงสี่โมงกว่าๆนี่ครับ ก็ติดบางอย่างนี่ครับพี่น้องถือว่า โอเคอยู่ครับเพราะว่ามันเป็นไม้ ถือว่าเป็นไม้บ่แห้งเลยนะครับ โอ้คักขนาดพี่น้อง นี่ล่ะผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าโอ้สิบ่ขิวไทบ้านบ่ว่าซั่นว่าควันสิบ่ รบกวนชาวบ้านบ่ว่าซั่นผมเลยบอกเพิ่นว่ามันบ่มีควันดอกเวลามันติดเนาะครับเนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง เฮ็ดเองเนาะครับเนาะ ตัว ฉนวนความร้อนนี่ผมจะเอาเป็นท่อนะครับ ท่อแปดสิบสองท่อนแล้วก็ ระหว่างท่อกับถังผมจะเอาทรายนะครับ จะเททราย เททรายรอบ เพื่อเพิ่มความร้อนของเพิ่นนะครับ ถ้าไม่แห้งๆนี่ครับผมใส่ อยู่ประมาณ บ่เกินสองชั่วโมงนะครับต่อเตา เพิ่นก็จะติดนะครับ ครับ ตัดฟืนนำบ่ทันพี่น้องช่วงบางยามนี่ฝนก็ตกเนาะครับเนาะ บ่แห้งจักเที่ยนะครับ ก็ตัดมาสั้นเลี้ยงไว้หั่นแหละพี่น้อง มันนานแห้งแล้วก็เลยจับใส่เลยนะครับ ผมแนะนำให้ เอาไม้แห้งนะครับพี่น้องมันค่อยติดง่ายครับบ่เปลืองฟืนเฮานะครับเพราะว่าผมเผาระบบฟืนนะครับบ่ได้ใช้ระบบน้ำมันคือเพิ่นนะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องพอได้เบิ่งคลิปต่อๆไปนำกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวตอน เอาถ่านออกผมจะให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะครับเนาะว่า ถ่านเพิ่นจะไหม้ดีบ่หรือจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะครับเนาะครับผมหวัดดีครับผม